คนดูนะ การตีบวกอ่ะ มันไม่ยากเว้ย มูลค่ามันก็แค่ตัวเลขควรจำไว้ มูลค่าเนี้ยมันก็แค่ตัวเลขเฉยๆมันไม่ใครซื้อหรอก ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พี่เปิดกี่บาท เมื่อวานเนี่ยเราเติมไปแล้ว สี่พันเว้ย แต่ว่าถ้าเราอยากได้ ที วาย แบบแน่ๆ เราต้องเปิด เจ็ดพัน แล้ววันนี้พี่ก็จะมาสานต่อให้ถึงเจ็ดให้ครบ ไม่อยากเปิดเนี้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไปเปิดเอาเงินล้วนเดี๋ยววะ สองพัน เอ็ม ซื้อแบบติ่มๆหน่อย อย่างน้อยได้ หมื่น เอ็ม เลยนะเว้ย อ่า คนดูเลือกเอา หมื่น เอ็ม หรือจะดู กูไม่ต้องถามหรอกกูพูดเลย ซ้ายหรือขวา เอาง่ายๆ ขวานี่คือ ไม่ต้องลุ้น หมื่น เอ็ม ซ้ายนี่ได้ลุ้น ได้ได้ใจ เอาแล้วแต่คนดู อ๋อ เอ้ย ซ้ายสามขวาสอง เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ ซ้ายเพื่อโด
จริงจริงทุกคนพูดได้ดีว่ะ
อยากจะ <laughs> อยากจะแบบว่า
ไม่เดี๋ยวขวาแล้วก็ไปพังไอ้ตีเรวันแตกอีกเอาซ้ายเนี่ย
สามสองอ่ะ สามสอง จบจบ สาม สอง โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ เหลือแพ็คห้าสเต็ปได้ที่เบสทีวายชัวร์ๆฮะ มีด้วยเหรอ
ไม่เหรอ
มีมาใหม่อีกเหรอ ซีรีส์โปรดักต์ อ้าว
เฮ้ย
เชี่ย
แสดงว่าอย่างเงี้ยคือเขาปล่อยอย่างเงี้ยแสดงว่ากิจกรรมมาอีกสักพักแน่ถ้าตรง
เออ ถ้าเขามาปล่อยอย่างเงี้ย เชี่ยได้อีกใบหนึ่งชัวร์ๆครับตรงเนี้ย
ก็เติมดิครับโอ้ลูกนี้น่าซื้อวะนะมันได้กุญแจวะดูระหว่างแพ็คได้กุญแจวะโอ้โหได้ด้วยดูดิ
เมื่อกี้เหรอ เออ ไม่มีคนบอก
เรียบร้อย <laughs> รออะไรได้ที่ไวใบหนึ่งไง
โอ้โห แล้วสมมติกูซื้อสามพันได้กี่หก หกเจ็ด
เออไม่ใช่ไง
ร้อย ร้อยหกเจ็ด
ไม่ใช่ได้ที่ไวใบหนึ่งด้วยได้ที่ไวใบหนึ่งด้วย
สองร้อย สองร้อยสามสาม ขาด
ขาเท่าไหร่
เออ ได้สองใบ
เออก็ใช่ไง
ปัง เอางี้ ขอดูฟอร์มใบแรกก่อน ทำไมไม่มีคนเตือน ทำไมไม่มีคนบอก หรือมันเพิ่งเข้า
บ้า
เนี่ยเมื่อกี้ผมกดได้เลยอ่ะ เอ้กูไปซื้อแพ็คซีดเลย งั้นเราปล่อยผ่านไปก่อน แม่งเอ้ย เอาไม่เป็นไร เราเคลียร์ไหนก่อนวะ เดี๋ยวเราเปิดออกมาก่อนแล้วกัน เปิดออกมาก่อน ในวางกับเซเว่นถามว่าหนัง เออ แม่งแพงจริง แพงสัส มันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิด อุ้ย หกพันออกว่ะ เชี่ย หกพัน เอ็ม บึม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  เอาอีก โอ้โห ร้อยหนึ่ง เฮ้ย หกพันมาว่ะ ได้อยู่นะเนี่ย กุญแจมีไม่ถึงต้องซื้อแพ็คข้างในร้านครับ โอ้โห ห้าร้อย เชื่อได้อยู่ มีสองหมื่นแล้วว่ะ เอาละมึง เฮ้ยอย่าขำ
คือรู้อนาคตเลยอะ
รู้อะไร
ฮะ
รู้อะไร
อ่ะผมรู้แล้วผมทายถูกแน่นอนนะ
อะไร อ่ะ
ฮะ
เดาดิ
แบ็คสองข้างฮะ
ปัญญาอ่อน
อ่าไม่ได้
อันนี้ให้ทายสองตัวนะไม่มีทาง
อ่ะกวางตัวเดียวได้เดวี่เหมือนกูเลยอ่ะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
โอเค
ถือว่าทีมงานเห็นใจหน่อยครับจริงๆผมต้องได้สองใบนะเว้ยถ้าผมไปซื้อสเต็ปอะแต่ผมไม่เห็นไงผมไปซื้อแพ็คธรรมดาเฮียกูแตก หวังว่าทีมงานจะเห็นใจเราก็เห็นใจไม่เห็นใจไม่รู้แหละที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โกให้กูลุ้น ให้กูได้แบบฮึบ แล้วก็ผิวขาว ไปเว้ย ฮึบ
หันหลังหันหลัง
ไม่หันมั่นใจ ขาว
เยโดบูโน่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  บริกุด
ก็ยังดีมันก็ยังดีกว่าเดวี่มันก็ยังดีกว่ามันก็ยังดีแต่ก็กัดฟันนิดนึง
ดีดีจริงดีเออ ดีกว่าอยู่แล้ว จริงจริง
เฮียอุตส่าห์ตัวขาวแล้วว่า
ใช่
ขามันเล็กตัวเล็กอะพอรู้ว่าบางๆแม่งรู้เลย บูโน่อ่ะบูโน่ จุ๊บตีบอดเลย
ฮะ
คริสเตียโน่
ไม่เลย
ไม่ต้องใช้แล้วยูเซใช่
คริสเตียโน่หรือว่าเตียเซเว่นเอ้ยหรือว่าซอนนะให้เลือกอ่ะ
ให้คนดูเลือกเดี๋ยว
เออซอนหรือโดอ่ะ
ก็คือเลือกมาเลยอยากดูตีซอนหรือโดมีสองตัวใน ไอ ดี ใครไปขายให้มันวะมันตีได้ตัวเดียวครับตีได้ตัวเดียวเลือกได้ตัวเดียวเว้ยสองตัวไม่ไหว
อ้าวซอนว่ะเออ
โอ้แต่โดเยอะอยู่นะ
เออโดโดเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำหรอก
โดโดเยอะจริงโดอ่ะโดแม่งชนะขาดลอยว่ะมา ถึงเวลาลงเขียงอีกแล้วเมื่อคืนเลวานแม่งกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบวกห้าไอ้สัส วันนี้ถึงคิวของ ซี อาร์
จริงจริง
เซเว่น กูจะไม่ยุ่งอะไรเด็ดขาดเมื่อวานกูไม่ยุ่งก็คือดีมาก
จริง
วันนี้กูจะเหมือนเดิมนั่งโง่ๆ
Welcome ไหม สอง Team of the Year พ่อวะหกหมื่น M พ่อนี่มีสองไง
อ๋อดิมี ซอนสอง
อ๋อถ้าถ่ายรูป
เอาถ้าถ่ายรูปไง
มาของจริง
แล้วโดบวกอะไรโอ้ยโดก็สองไว้แล้วอ่ะ เอาว่ะคือมีอะไรแน่นอนนะครับเป็นชุด
ไม่ไม่พอเออได้หนึ่งชุดนี่คือได้แน่นอน
ได้ชุดหนึ่งแต่ต้องขึ้นสี่ติดอ่ะ
จริง
ขึ้นสี่ไม่ติดก็จุก
ขึ้นสามวันนั้นขึ้นสามกี่ชุดวะเฮีย
ไอ้เหี้ยก็ที่เสียดายหลอดไงเมื่อวานอ่ะ
ต่ออะไรอ่ะ
ไม่ยอมห้าสักที
เอาไงเดี๋ยววะ
ร้อนเลย
อะไร
พี่ต้นบอกไอ้เปิดปั่นไว้โดอ่ะ
ล่ะ
ว่ารูปปอไม่เอาของคนอื่นมาโคตรติ่มไม่พี่ต้นเขา
คุย คือ คือทำตัวอย่างเงี้ย
พี่ต้นเขาออนเกมอยู่เว้ย
เออก็ว่าอยู่ว่ารูปมันมันพี่ต้นน้องต้องส่งให้เราก่อนดิ
เออถ้าถ้าเขาเปิดต่อ
โอ้ยเด็กเกียร์นะ
เออเด็กเกียนจริงโดยังไม่ได้นะโอ้โหกูไม่น่าจะ
สามบอกครึ่ง ติดให้นะ
เฮ้ย ประหยัดสัสอะ
จริงจริง เอ้ยโอ้โหนี่ต้องใช้ห้าตัวเฮ้ยกูไม่ไม่กูต้องโอ้โห ตาเหลือกอะบอกเลยอันเนี้ย ไม่มีแล้วว่ะเฮ้ยใครได้ขายตัวอันนี้ โหแพงวะ โหขายกะรวยนี่ว่ะ ตรงนี้เขาขายกะรวยไว้ทุกคนมา ทำไมทำไม
ไวว่ะเฮ้ยวะได้ไวว่ะ ไวเกิน เฮ้ย
มาแล้ว
แต่ขาดตัวหนึ่งปะ
เออต้องซื้อพอพออยู่แล้วไม่ต้องห่วงเออว่ะเฮ้ย
ขาดตัวหนึ่งอ่ะคือมันไม่มีด้วยไง
รออะไรอ่ะมีใครขายใครขายไหม
ใครมีร้อยสิบขายป่ะครับ
มีบุกหนึ่งก็ได้อะกูเอามาตีก็ได้มีไหมโอ้โหบุกหนึ่งก็ไม่มีอ่ะ
มาอย่างไว
บุกหนึ่งไม่มีเลยอะอะไรอ่ะ ขอได้ไหมบวกหนึ่งอ่ะ
ต้องร้อยเก้าเออ
ไม่มีใครมีบวกหนึ่งเลยเหรอ ผมมีคาร์เฮ้ยใช่เหรอ
เนี่ยถ้าถ้า
มีขายให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ให้ผมได้ตีได้ไหมผม
อยากดูคนตีบัว
เอออยากดูไหม อยากรู้ว่าขายผมหน่อยได้ไหม ผมรออยู่นะครับ
คนเล่นคนเล่นจี
คาร์ลอสมีไหม
เอ็ม มันเยอะ
คาร์ลอสเช่าโอ้โหร้อนเลย นึกว่าสาระ อ่ะใครมีอะไรนะลาอูอ่ะผมเอาหมดตอนนี้อ่ะเอ้ยเขาขายแล้วว่ะ
นี่ไงโอ้ครับไปว่าเขาแกง
แค่ของจริงว่ะ ขอบคุณมากครับเรียพัฒน์มาครับทุกคน คนดูนะ การตีบวกอ่ะมันไม่ยากเว้ย
เฮ้ย
มูลค่ามันก็แค่ตัวเลขควรจำไว้มูลค่าเนี้ยมันก็แค่ตัวเลขเฉยๆมันไม่ใครซื้อหรอก ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
สองวันนะวันละตัว
จริงสองวันติด ซี อาร์ เซเว่น นี่ทุกคนดู ให้ดูแบบเต็มๆเนี่ย ดูหน้ามัน ร้อนเลยเหรอ เอ้าร้อนเลยเหรอทุกคนอย่าร้อนดิ ทุกคนอย่าเพิ่งร้อนดิ ซอนต่ออย่างงี้โอ้โหมันไม่พอเลยครับไง
หมดหมดอันนี้หมดจริงละมันสองตัวท็อปแล้วอ่ะ
หมดแล้ว ใช่แล้วอะไรหมดแล้วอ่ะไม่พอแล้วครับ
หมดหมดอันนี้ต้องไปไล่หาใหม่
ไม่ อืม ไง สองตัวบวกห้า คือไม่คือขิงมันไม่ค่อยขิงหรอกใช่ไหมไม่เปิดเดียวจบที่อ่าโอเค
ไปดูเข้าไปดี
ต่อไปพี่ต้นต่อครับ หรือว่าบ้านคีนมือทองเอ้ย มือผมเนี่ยไม่ต้องบ้านเขาหรอก
นี่ดิ
อ่ะเอานะนี่คือของจริงนะ
โนมิเนตอยู่แล้ว
ถ้าผมได้คีวาคือผมแม่งของจริงสุดละ คนละใบเด้อ คนละใบคนละใบ
วัดคม
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่น่าใช่ทีวาย
ไม่ใช่แล้วทางอังกฤษ
โอ้โห
ใช่อ่ะ
โอ้โหเฮียยิงลิเวอร์พูลนะตรงเนี้ย
เอ้ย อุ้ย
ยิงลิเวอร์พูลนะ
เชี่ยแพงว่ะ
อ่ะให้ดูทีกินผมว่าผมเฮียนะเดี๋ยวเขาดูคนนี้
โอ้โหเฮียเฮียพันห้าคือดีละ
จริงไม่ผมมือทองแล้ว
โคตรแพงตัวนี้ โอ้โหหุ่น
เฮ้ย ทรงดีทรงดีทรงทรงเฉยๆนะไม่แต่ตัวโอ้ยหลับบอสว่ะ
ตัวใช้งาน
ในงานตัวเท่าไหร่อ่ะโอ้สูงกว่าอีก
ได้ได้ลุ้นได้ได้เล่นได้เล่น
ถ้าผมได้เดวี่คิวไม่ไม่ใช่แล้วนะ ไอ้เหี้ยกูเบื่อหน้ามันละ ใช่อ่ะไม่มีพลังแฝงหม่งด้วยเหรอโอ้โหก็ไม่น่าใช้รับช้าด้วยอ่ะมันคือแบบเต่าเลยอ่ะ กดดอเด็กดอโด ไอ้เฮียไม่ได้มันเดวี่ไปแล้ว
เมื่อวานเมื่อวาน
เนี่ยอ่า
ภาพจำ
ตรงนี้ขอบขอบ
รองเท้า แบ็คซ้ายแอนด์แบ็คขวาสองวัน ไปแล้วไปแล้วลาลาเก้าอี้ไปแล้ว เมื่อวานมันไอดีตัวเองได้เดวี่วันนี้ สงสัยไม่มีดวงเรื่องการเปิดการ์ดแล้วกันถือว่าตีบวกนี่คือสุดจริง สุดจริงตีบวก